สวัสดีครับ ช่อง How to be rich นะครับ ผมสุทธิธรรมภาคเพียร ผู้ก่อตั้งเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาว ซึ่งเป็นเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า 130,000 กว่าท่านแล้วนะครับ ในขณะนี้เนี่ยผมยืนอยู่บนพระอุโบสถวัดสุทัศน์นะครับ ตามที่ได้ออกคลิปไปก่อนหน้านู้นแล้วว่าสุทัศน์เนี่ยมาจากคำว่าสุทัศนนครก็คือเมืองหลวงของพระอินทร์นะครับ ในขณะที่ผมยืนอยู่เนี่ยพระท่านกำลังสวดมนต์ทำวัดเช้านะครับ ที่ผมมาตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ท่านมาตรงนี้เนี่ยก็เพื่อว่าอยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้มากราบขอพรองค์พระตรีโลกเชษฐ์นะครับ พระพุทธรูปที่สำคัญ ที่ประดิษฐานอยู่ใน พระอุโบสถของวัดสุทัศน์นะครับ นอกจากจะได้สักการะองค์พระพุทธรูปที่ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตเราแล้วเนี่ยท่านก็ ขอแนะนำเลยนะฮะท่านให้ท่านมาเอาน้ำมนต์นะฮะใน พระอุโบสถนี้นะครับ เพื่อไปดื่มกินประพรม นะครับ แก่ตัวท่านครอบครัวบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ท่านนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ